สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้รายการคุยเรื่องรถนะครับก็กลับมาพบกับ ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งรายการนี้ก็มีผมสมปองคงนิ่มนะครับเป็นผู้ที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของรถเกี่ยวกับเรื่องของการขับรถเชิงป้องกันอุบัติเหตุให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ เราพูดถึงเรื่องของการนะฮะตรวจรถก่อนออกเดินทางไปแล้วตอนที่1ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่2นะครับ ซึ่ง การนั่งรถเนี่ยนะครับถ้านั่งรถเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะทางด้านหลังจะต้องพิงติดเบาะบางคนนั่งหลังงอแล้วก็ปวดหลังนะครับ เราลองมาดูนะครับกระดูกสันหลังส่วนคอนะฮะ กระดูกสันหลังนะครับส่วนอกและกระดูก นะสันหลังส่วนเอวนี่แหละครับที่มีปัญหาก็คือกระดูกสันหลังส่วนเอว นะฮะ แล้ว ตรงนี้เรียกว่ากระดูกแลมบานะครับพวกนี้กระดูกแลมบา นะซึ่งมันจะปวดมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาท่านขับรถพยายามนั่งนะครับให้หลังพิงติดเบาะรถรุ่นใหม่ก็จะมีตัวปรับตรงนี้ให้ถ้าไม่มีท่านก็หาหมอนลงมาลองนะครับมันจะช่วยลดนะไม่ให้ท่านได้ปวดมากนะครับ ถ้านั่งที่ถูกต้องนะครับมันก็จะส่งผลให้การขับรถปลอดภัยแล้วก็เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินท่านก็สามารถที่จะ หลบหลีกได้นะครับ อันนี้เราได้พูดไปเมื่อตอนที่1แล้วนะครับว่า พนักพิงศีรษะมีความจำเป็นมากนะถ้าใครไปเอาออกเกิดเวลารถมาชนท้าย ก็จะทำให้คอท่านหักนะครับท่านดูคลิปวิดีโอนะชนท้ายปั๊บ ศีรษะเราก็จะหงายไปทางด้านหลังนะก็จะติดหมอนเพราะฉะนั้นหูก็ต้องอยู่กึ่งกลางของหมอนนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ นะเรา ไม่ทราบได้นะครับว่าเวลาขับรถจะมีรถมาชนท้ายเมื่อใดอันนี้เราต้องป้องกันเอาไว้ก่อน นะครับ ถ้าหากว่าบางทีนั่งนะครับบางทีมันเตี้ยมากนะครับบางคนร่างกายอาจจะ ไม่ถึง ด้านหลังที่รองศีรษะนะครับก็หาเก้าอี้ หา พวกที่รองหรืออุปกรณ์เสริมท่านั่งมานะเพื่อช่วยให้หูเราอยู่ที่กึ่งกลางของพนักพิงนะครับของ ที่รองศีรษะนะครับ แล้วก็ การขับรถก็จะ ดีขึ้นนะครับอย่าไปนั่งโดยที่เรียกว่า หน้าอยู่ที่วงพวงมาลัยเลยนะครับอันตราย ต่อไปก็5คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ ถ้าหากว่าท่านนั่งได้ถูกต้องเรียบร้อยแล้วก็คาดเข็มขัดการคาดเข็มขัดเนี่ยนะครับไม่ใช่คาดที่คอส่วนใหญ่ถ้าหากว่าเตี้ยๆเนี่ยนะครับเข็มขัดเนี่ยมันจะพาดที่คอเพราะฉะนั้นท่านต้องนั่งให้สูงขึ้นเพื่อให้เข็มขัดคาดที่ไหล่นะครับตรงบริเวณนี้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน นะครับแล้วส่วนล่างก็อยู่ที่กระดูกเชิงกราน กระดูกเชิงกรานนี่เป็นกระดูกที่รับน้ำหนักนะมากที่สุดนะครับอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการคาดเข็มขัด นะแล้วก็เป็นกฎหมายด้วยถ้าใครไม่คาดอาจจะโดน เจ้าหน้าที่ตำรวจจับได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่มันเป็นความปลอดภัยของผู้ขับขี่เอง นะครับ ท่านลองวิเคราะห์ดูในภาพนี้สิครับว่า โผล่ออกมาจากรถได้อย่างไร นะฮะ ถ้าคาดเข็มขัดนิรภัยภาพนี้ก็คงจะ ไม่มีนะครับไม่เห็นภาพนี้แน่นอน นี่ก็เช่นกันนะครับบางทีวัยรุ่นนะครับ มึนเมาขับรถก็คึกคะนอง นะ เข็มขัดนิรภัยอาจจะไม่คาดเมื่อเกิดการชนก็ ทำให้เสียชีวิตนะครับ นี่ก็เช่นกันครับ ในรถบัสนะฮะผู้ขับขี่ไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยเวลาชนกันเนี่ยฮะไม่มีตัวอะไรยึด ตัวคนขับก็หลุดออกไปข้างนอกแม้แต่ผู้โดยสารก็เช่นกันนะครับในต่างประเทศเขาบังคับเลยครับว่าใครที่ขับรถนะฮะจะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยและผู้ที่เป็นผู้โดยสารก็ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยด้วย นะเพราะเกิดอุบัติเหตุมาแล้วเนี่ยนะครับร่างกายไม่มีอะไรยึดติดกับเบาะ นะครับนี่ก็เช่นกันนะครับ นะรถพวกวอลโว่สแกนเนียอะไรพวกนี้มีแต่ว่าคนหลายคนก็อาจจะคิดว่ามันอึดอัดไม่คาดแต่เมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาปั๊บนะฮะ ไม่มีอะไรรัดร่างกายก็ตกลงมานอกรถนะครับ แล้วภาพอย่างนี้ก็เช่นกันนะครับ ผมเองก็รู้สึกสงสารเด็ก ขณะที่รถวิ่งนะครับเด็กก็เต้นรำกัน นะร้องเพลงกันสนุกสนานเพลิดเพลิน ถ้าไม่มีอุบัติเหตุก็ไม่เป็นไร นะแต่ถ้าเกิดมีอุบัติเหตุขึ้นมานะ กระดูกนะแขนขา หักนะครับก็อาจจะทำให้พิการได้นะครับอันนี้ก็ฝากผู้ที่ ดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับอย่าให้มันต้องเกิดขึ้นเลยครับขอให้ป้องกันเอาไว้ก่อน หรือจะปล่อยให้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับอย่างนี้ก็โอเคนะครับประเทศยากจนนะก็ไม่ว่ากัน นี่ก็เหมือนกันนะครับใครที่ขับรถ ไม่คาดเข็มขัดนิรภัยมันก็จะเป็นอย่างนี้หัวก็จะกระแทกกระจกนะครับหัวก็จะกระแทกกับกระจก นะครับนี่ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าหากความเร็วต่ำโชคดีก็ไม่ตายนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาท่านขับรถก็ขอให้ระมัดระวังทางร่วมทางแยกชะลอความเร็วเหตุการณ์อย่างนี้จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ คราวนี้ขับรถด้วยความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าไม่คาดเข็มขัดนิรภัยเมื่อเกิดการชนความรุนแรงจะเทียบเท่าตกตึกกี่ชั้นครับ 100 กิโลเมตรถ้าไม่คาดนะครับถ้าชนกันเนี่ย โอกาสรอดมีน้อยมากนะครับประมาณ12ชั้นนะครับจากการที่เขาทดลองมาแล้วนะครับ ความรุนแรงของการชนถ้า50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เทียบเท่ากับตกตึก3ชั้นตกตึก3ชั้นนี่ก็ตายแล้วครับแขนขาหักหมดแล้วนะถ้า100 กิโลเมตรตกตึก12ชั้นนี่ตายแน่นอน นะครับแต่ว่าถึงแม้ว่าจะคาดเข็มขัดนิรภัยก็ตามไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยเราก็ต้องระวังด้วยนะเข็มขัดนิรภัยนั้นช่วยลดความรุนแรง นะครับไม่ใช่ว่าจะปลอดภัย 100% นี่คือท่านั่งขับรถที่ถูกต้องครับ นะฮะท่านั่งขับรถที่ถูกต้อง นะครับท่านั่งขับรถที่ถูกต้อง นะสามารถที่จะแก้สถานการณ์ได้เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาแล้วก็ขับสบายนั่งสบายนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยก่อนที่เราจะขับรถนะครับ สำหรับเด็กนะครับบางทีถ้าหากว่าไม่มี ที่รองนะครับมันก็จะทำให้เข็มขัดรัดคอเด็กครับเพราะฉะนั้นก็หาอะไรมาลองทำให้เด็กสูงขึ้นเข็มขัดก็จะได้ไม่รัดคอเด็กนะครับ คราวนี้ถ้านั่งขับรถบรรทุกนี่สำคัญเลยครับใครที่ขับรถบรรทุกนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่เขา เน้นกันมากๆนะ
Sitting down for long periods of time
ครับรถบรรทุกบางทีก็ขับ กันนานหลายชั่วโมงนะบางคนลงมานี่ปวดหลังเลย
can be bad for your back.
ครับ
This is especially true for truck drivers.
นะ อันนี้ก็ ให้ท่านผู้ชมนะครับได้ลองดูนะครับการขึ้นไป ขับรถเขาเน้นกันมากครับต่างประเทศนะครับเห็นไหมกระดูกต้อง
When seated, the pelvis rotates backwards, causing the curve in the low back
พิง
to flatten.
กระดูกนะครับนะฮะหลังต้องพิงติดเบาะเลยครับ
This puts stress on the structures of the low back
เนี่ย นะนี่เขาเน้นกัน
and puts your back at risk.
มากเลยซึ่งผู้ขับขี่บ้านเราบางที หลังก็งอนะครับ เวลาขับนะครับ
This stress becomes worse when you sit for long periods of time.
นี่ก็คือ ระยะเวลาที่ขับนะครับระยะเวลาที่ขับมันก็ อาจจะเหนื่อย
Here are some things truck drivers can do
ล้าก็ต้องมี การพักกัน นะ
before they start work to reduce their risk of injury.
ครับท่านั่งของเขานะครับนี่ฮะนี่
Adjust the seat.
นะครับนี่เขาให้ ความสำคัญเลยนะครับ
Recline the backrest past 90 degrees,
นะ ปรับนะครับหลัง ต้องพิงติดเบาะ
ensuring there is adequate lumbar support.
นะครับหลังต้องพิงติดเบาะเน้นสิ่งสำคัญ
Adjust the air ride or hydraulic features
นะ เบาะถ้าหากว่าเป็น เบาะ
to protect the seat from bottoming out.
ที่ใช้ ลมเนี่ยมันก็จะนิ่มครับจะนิ่มไม่แข็งกระด้าง
This will reduce the impact on your body.
นะครับ จะทำให้ไม่แข็งกระด้าง
When adjusting the seat,
นะ นะครับ
ensure you can still comfortably reach the controls.
เพราะการขับรถ บรรทุกเนี่ยนะต้อง ใช้ระยะเวลานาน
Whenever possible, adjust the steering wheel to keep your elbows close to your sides,
นะบางที 4 ชั่วโมงถึงได้พักกัน
minimizing reaching.
นะครับก็เขาให้ความสำคัญกับในเรื่องของการ
Adjust the mirrors
นั่งมาก
so you can see them without slouching or twisting.
นะครับ นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้ขับขี่
When you jump from the cab,
นะ แล้วถ้าลงอย่างนี้นะครับ กระโดดอย่างนี้อันตรายมาก
the body absorbs a large amount of force.
เลยครับ อย่าได้ทำเด็ดขาดนะครับจะมีผลกระทบในระยะ ยาว
This force can be up to 8 times your body weight.
นะกระดูกท่านจะปวดนะ ครับเมื่อ อายุมากขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาลงจากรถขอให้ ดูนะครับขั้นตอนลงที่ถูกต้อง
Use the steps and handrail to maintain three-point contact
นะอย่าโดดลงเด็ดขาดนะครับถ้าโดดลงนี่
when leaving the cab.
อันตราย มากนะครับ
Try to limit continuous sitting
แล้ว ก็พักผ่อน
to 2 hours.
ของเขาก็2 ชั่วโมงก็พักผ่อนกันนะครับ
Take a break, stand up, And walk around.
หรืออาจจะ4ชั่วโมงก็ พักอย่างน้อยครึ่ง
This can be a good time to check your rake and load.
ชั่วโมง นะแล้วก็ ขับต่อไป นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่ง
Truck drivers who sit for long periods of time
สำคัญ นะครับ ต่อไปข้อที่4นะครับเราก็ปรับกระจกมองหลังมองข้างนะครับกระจกก็สำคัญ เพราะ เวลาขับรถเนี่ยอุบัติเหตุไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะด้านหน้าด้านหลังด้านข้างก็มากนะครับคราวนี้กระจกมองหลังและกระจกมองข้างเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับกระจกนะฮะมองหลังเนี่ย จะเป็นกระจกแบน นะฮะส่วนกระจกมองข้างจะเป็นกระจกนูนหรือ convex mirror นะครับมันต่างกันตรงไหนครับตรงที่ว่าถ้ามองกระจกแบนเนี่ยนะครับภาพที่เห็นนะมันจะ มีระยะทางเท่ากัน นะภาพเท่าเดิมระยะทางเท่าเดิม กับสายตาที่เรามองเห็นไม่เพี้ยนนะฮะ แต่ถ้าหากว่ากระจกนูนเนี่ยนะครับมันจะเห็นไกลกว่าและภาพเนี่ยจะเล็กกว่า แต่มันจะได้มุมมองนะจะได้มุมมองแต่อย่างนี้ นะมันก็จะได้ระยะทางที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเวลาท่านขับรถเนี่ยถ้าหากว่าท่านมามองที่กระจกนูนหรือกระจกข้างเนี่ยนะฮะ ท่านจะเห็นรถมันอยู่ไกลนะบางคนไม่ได้มองกระจก ส่องมองหลังเลยก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้เรื่องกระจกและการปรับ นะครับบางรุ่นมีเส้นครับมีเส้นนะอันนี้ก็เป็นกระจกนูนอันนี้เป็นกระจกนูนชนิดพิเศษเห็นมุมมองได้ดีมากนะครับรถบางรุ่นก็จะมีเส้นอยู่นะครับ แล้วก็ท่านลองเปรียบเทียบแล้วกันนะครับว่า กระจกนะนี่เป็นกระจกมองหลังนะครับ นี่เป็นกระจกมองข้าง รถที่เห็นอยู่นะครับนี่สีแดงอยู่ตรงนี้อันนี้เห็นไกลลิบเลยครับไกลลิบเลยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาท่านจะเปลี่ยนเลนนอกจากท่านมาดูที่กระจกมองข้างแล้ว ท่านจะต้องดูที่กระจกมองหลังด้วยนะครับเปรียบเทียบกันนะครับอันนี้ก็ฝากคุณผู้ชมนะโดยเฉพาะคนที่มือใหม่ๆเวลาเปลี่ยนเลนขอให้ระวังด้วย การปรับกระจกมองข้างนะครับถ้าท่านปรับลักษณะอย่างนี้นะครับมุมมองมันยังน้อยอยู่ มุมมองมันยังน้อยอยู่เพราะมันเห็นตัวถังเยอะเกินไปนะขอให้ท่านปรับออกไปอีกนะครับออกไปอีกให้เห็นขอบประตูข้าง นะครับเห็นขอบประตูข้างมุมมองมันก็จะได้มากขึ้นเห็นไหมครับ แล้วก็นะฮะ กระจกรุ่นเก่าก็จะเป็นแบบนี้อาจจะเห็นที่เปิดประตู ทางด้านหน้าแล้วก็ทางด้านหลังด้วย นะรุ่นใหม่ๆกระจกเขาก็ออกแบบมาให้ยาวครับเนี่ยให้ยาวเพื่อที่จะเพิ่มมุมมองให้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการปรับกระจกนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญต่อการขับรถเชิงป้องกันอุบัติเหตุนะครับเพราะทางด้านข้างทางด้านหลังก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ไม่ใช่ว่าทางด้านหน้าด้านเดียวนะครับ กระจกแบบนี้เราไม่แนะนำนะครับที่ไม่แนะนำเหตุผลก็เพราะว่าเวลาท่านขับรถมันสั่นสะเทือนนะ มันเกิดการสั่นสะเทือนนะครับและมันไม่ใช่เป็นติดมาที่เดียวกันแล้วกระจกที่มองเห็นภาพที่มองเห็นเนี่ยนะมันจะอยู่ไกล มันจะได้มุมมองครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นท่านสังเกตดูนะครับรถทุกยี่ห้อที่เขาออกแบบมาเนี่ย นะเขาจะออกแบบมาให้กระจกมองหลังเนี่ยเห็น1 ต่อ 1นะส่วนกระจกมองข้างเนี่ยนะ เป็นกระจกนูนเพื่อให้เห็นมุมมองที่ดีขึ้นอันนี้มันเป็นกระจกนูนนะครับซึ่ง มันก็จะทำให้ภาพที่มองเห็นเนี่ยอยู่ไกล นะและที่สำคัญคือมันอาจจะทำให้เกิดการสั่นสะเทือนได้นะครับเพราะฉะนั้นรถ ที่มาจากโรงงานผลิตเขาก็จะไม่ทำนะครับอันนี้ก็ฝากทุกท่านเอาไว้มันเคยมีข่าวคราวนะครับเมื่อเวลาชนกันแล้วกระจกเนี่ยมันเป็นเศษแก้วนะทำให้ผู้ขับขี่ตาบอดมาแล้วนะครับ ต่อไปก็สตาร์ทเครื่องยนต์ นะการสตาร์ทเครื่องยนต์นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผู้ขับขี่ก็ปฏิบัติกันอยู่ทุกวันแล้วเกียร์ธรรมดาก็ต้องดึงเบรกมือนะก่อนสตาร์ทแล้วก็ต้องเกียร์ว่างปิดอุปกรณ์ต่างๆต้องเหยียบคลัตช์นะเพื่อความปลอดภัยนั่นเองรถรุ่นใหม่ๆต้องเหยียบคลัตช์นะครับมันถึงจะสตาร์ทติดสตาร์ทก็ไม่เกิน10วินาทีนะโดยทั่วไปก็จะติดได้ ส่วนรถที่ใช้เกียร์อัตโนมัติก็เหมือนกันก็ต้องดึงเบรกมือไว้ก่อนนะเกียร์โดยมากเดี๋ยวนี้จะเป็นตัว P นะครับเพราะมันจอดที่ P ก็สตาร์ทที่ P และก็ต้องเหยียบเบรกด้วยนะครับไม่งั้นก็สตาร์ทไม่ติดเช่นกันสตาร์ทเครื่องก็ไม่เกิน10วิก็ติดแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นการสตาร์ททั่วๆไปอันนี้ก็มาจากเรื่องของไม่ได้ดึงเบรกมือสตาร์ทคาเกียร์รถก็วิ่งมาที่สระน้ำนะครับนี่ก็เหมือนกันครับสตาร์ทเครื่องติดปั๊บประตูหนีบนะครับในซอกที่จอดรถนะครับเสียอันตรายมากถ้าหากว่าสตาร์ทไม่ถูกวิธีนะครับนี่ก็เช่นกันนะอันนี้ก็ไม่ได้ดึงเบรกมือครับเกียร์หนึ่งแต่เหยียบคลัตช์พอเครื่องติดรถก็พุ่งออกมาจากโชว์รูม นะเมื่อเครื่องติดท่านก็ตรวจเกจวัดและไฟเตือนต่างๆนะสีแดงๆทั้งหลายนะครับมันจะอยู่เพียงแต่เบรกมือนอกนั้นมันก็จะดับหมดนะครับ ต่อไปข้อที่8ออกรถ 3-4 เมตรก็ทดสอบเบรกนะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ